มาถึงแล้วนะคะที่ตลาดพันทามาร์เก็ตจังหวัดศรีสะเกษวันนี้เป็นวันแรกที่ตลาดแห่งนี้ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็คือวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โต๊ะทานอาหารที่นี่รองรับนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมาก เป็นตลาดที่ให้ทุกๆคนสามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะคะ เปิดตั้งแต่ช่วงกลางวันจนถึงยามค่ำคืนเลยนะคะ มีแสงสว่างเพียงพอและที่สำคัญ ตลาดแห่งนี้มีอาหารหลากหลายน่าทาน นั่งชมบรรยากาศได้เรื่อยๆ โดยตลาดแห่งนี้เปิดบริการตั้งแต่บ่ายสามถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ ว้าว สุดยอดมากๆเลย เดี๋ยวน้องจีโบจะพาทุกๆคนเดินเข้าไปชมบรรยากาศข้างในตามมาเลยค่ะ
วินเนอร์ปิ้งย่าง โอ้ปิ้งตับเขาใหญ่มาก ตับเบ้อเร่อเลยอะไม้ละสิบบาท แซลมอนดอง กุ้งแช่น้ำปลาปลาหมึกน่าอร่อยอ่ะ อันนี้รวยแล้วแยกวง หาเมียเพิ่ม ร้านนี้หาเมียเพิ่มค่ะ สาวๆ คนไหนสนใจติดต่อมาได้นะคะ ร้านป้าเต้ศรีสะเกษ <laughs> อ่าแล้วว่าเราถือใจแต่ว่า ขายมาหกสิบปีจนแก่แล้วนะ <laughs> แล้วขายจนละเท่าแล้วผุนแล้วการันตีเองเลยแล้ววะแต่ปลาหมึกแกสดจริง ๆ นะดูดิ ว้าว นี่เป็นน้ำผลไม้ปั่นแบบบุฟเฟ่ต์ป๊าป๊าสามสิบเก้าบาท แอปเปิ้ลสับปะรดส้ม ปั่นได้หมด ใครอยากให้ปั่นอะไร ได้แล้ว อืมอร่อยยี่สิบห้าบาทเลือกได้ห้าอย่างฟักทอง พระเจ้าอาพระเจ้าพระเจ้าอาพระเจ้าพระเจ้าบ้าบ้า มาเต้นแล้วเต้นแล้ว อ่าฮะอ่าฮะ นั่งนี่ เราก็ได้ เต้นให้ดูหน่อยแล้ว อาพระเจ้าพระเจ้าอาพระเจ้าพระเจ้าอาพระเจ้าพระเจ้ามีกินช้อนนี้ อันนี้แก้วมี ถ้าใครอยากมาหาของกินหรือว่ามาฟังเพลงสนุกๆแบบนี้นะคะ มาได้ที่ตลาดพันทามาร์เก็ตค่ะ เปิดตั้งแต่บ่ายสามถึงเที่ยงคืนนะคะ เส้นทางราชภัฏนะคะ จากบ้านพันธาไปราชภัฏนะคะ อยู่ซ้ายมือค่ะ ตามมากันได้เยอะๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย